ตารางคะแนนฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2022-2023 สัปดาห์ที่ 6 กลุ่ม A อันดับ 1 นาโปลี แข่ง 6 นัด ชนะ 5 เสมอ 0 แพ้ 1 มี 15 คะแนน อันดับ 2 ลิเวอร์พูล แข่ง 6 นัด ชนะ 5 เสมอ 0 แพ้ 1 มี 15 คะแนน อันดับ 3 อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม แข่ง 6 นัด ชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 4 มี 6 คะแนน อันดับ 4 กลาสโกเรนเจอร์ แข่ง 6 นัด ชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 6 มี 0 คะแนน กลุ่ม B อันดับ 1 FC ปอร์โต แข่ง 6 นัด ชนะ 4 เสมอ 0 แพ้ 2 มี 12 คะแนน อันดับ 2 คลับบรูซ แข่ง 6 นัด ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 มี 11 คะแนน อันดับ 3 ไบเออร์เลเวอร์คูเซน แข่ง 6 นัด ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 3 มี 5 คะแนน อันดับ 4 แอตเลติโกมาดริด แข่ง 6 นัด ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 3 มี 5 คะแนน กลุ่ม C อันดับ 1 บาเยิร์นมิวนิก แข่ง 6 นัด ชนะ 6 เสมอ 0 แพ้ 0 มี 18 คะแนน อันดับ 2 อินเตอร์มิลาน แข่ง 6 นัด ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 มี 10 คะแนน อันดับ 3 บาร์เซโลนา แข่ง 6 นัด ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 มี 7 คะแนน อันดับ 4 วิกตอเรียเพลเซน แข่ง 6 นัด ชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 6 มี 0 คะแนน กลุ่ม D อันดับ 1 ท็อตแนมฮอตสเปอร์ แข่ง 6 นัด ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 มี 11 คะแนน อันดับ 2 ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต แข่ง 6 นัด ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 มี 10 คะแนน อันดับ 3 สปอร์ติ้งลิสบอน แข่ง 6 นัด ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 มี 7 คะแนน อันดับ 4 โอลิมปิกมาร์เซย แข่ง 6 นัด ชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 4 มี 6 คะแนน กลุ่ม E อันดับ 1 เชลซี แข่ง 6 นัด ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 13 คะแนน อันดับ 2 เอซีมิลาน แข่ง 6 นัด ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 มี 10 คะแนน อันดับ 3 เรดบูลซาบวก แข่ง 6 นัด ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 2 มี 6 คะแนน อันดับ 4 ดินาโมซาเกร็บ แข่ง 6 นัด ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 4 มี 4 คะแนน กลุ่ม F อันดับ 1 เรอัลมาดริด แข่ง 6 นัด ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 13 คะแนน อันดับ 2 แอร์เบไลซิก แข่ง 6 นัด ชนะ 4 เสมอ 0 แพ้ 2 มี 12 คะแนน อันดับ 3 ชัคเตอร์โดเนต แข่ง 6 นัด ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 2 มี 6 คะแนน อันดับ 4 กลาสโกเซลติก แข่ง 6 นัด ชนะ 0 เสมอ 2 แพ้ 4 มี 2 คะแนน กลุ่ม G อันดับ 1 แมนเชสเตอร์ซิตี้ แข่ง 6 นัด ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 0 มี 14 คะแนน อันดับ 2 โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ แข่ง 6 นัด ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 1 มี 9 คะแนน อันดับ 3 เซบียา แข่ง 6 นัด ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 3 มี 5 คะแนน อันดับ 4 FC โคเปนเฮเกน แข่ง 6 นัด ชนะ 0 เสมอ 3 แพ้ 3 มี 3 คะแนน กลุ่ม H อันดับ 1 เบนฟิก้า แข่ง 6 นัด ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 0 มี 14 คะแนน อันดับ 2 ปารีสแซงต์แชร์กแมง แข่ง 6 นัด ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 0 มี 14 คะแนน อันดับ 3 ยูเวนตุส แข่ง 6 นัด ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 5 มี 3 คะแนน อันดับ 4 มัคคาบี้ไฮฟา แข่ง 6 นัด ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 5 มี 3 คะแนน ตำแหน่งดาวซัลโว ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ฤดูกาล 2022-2023 สัปดาห์ที่ 6 คิเลียน เอ็มบัปเป้จากปารีสแซงต์แชร์กแมงทำได้ 7 ประตู โมฮัมเหม็ด ซาลาห์จากลิเวอร์พูลทำได้ 7 ประตู เออร์ลิง ฮาแลนด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำได้ 5 ประตู โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้จากบาร์เซโลนาทำได้ 5 ประตู เมดี ทาเรมีจาก FC ปอร์โตทำได้ 5 ประตู จูด เบลลิงแฮมจากโบรุเซียดอร์ทมุนด์ทำได้ 4 ประตู โอลิวิเย ชิรูจากเอซีมิลานทำได้ 4 ประตู วินิซิอุส จูเนียร์จากเรอัลมาดริดทำได้ 4 ประตู โมฮัมเหม็ด คูดุสจากอาจักอัมสเตอร์ดัมทำได้ 4 ประตู และเจ้ามาริโอจากเบนฟิก้าทำได้ 4 ประตู